พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้คณะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มาแถลง การประชุมคณะรัฐมนตรีประจำวันอังคารที่ 17 พฤษภาคม 2565 นะครับ ในส่วนแรกเป็นเรื่องของข้อสั่งการและก็ คำปรารภของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เรื่องแรกการนายกรัฐมนตรีย้ำว่าการปฏิรูปการศึกษาเป็นนโยบายที่นายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญ และรัฐบาลจะต้องดำเนินการตามที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญปี 60 ในการจัดการเรียนการสอนตามผู้เรียนถนัดส่งเสริมการศึกษาแบบ Active Learning เพื่อตอบสนอง การเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 เน้นส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียน ที่สำคัญต้องให้นักเรียนสามารถคิดเป็นทำเป็น มีทักษะความรู้นำไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีโดยเฉพาะครูและนักเรียนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ วิธีการเรียนการสอนออนไลน์ นายกรัฐมนตรียังขอให้กระทรวงศึกษาธิการถอดบทเรียนการศึกษาไทยนะครับที่ ยังพบว่าการพัฒนาด้านการศึกษามีความล่าช้า ขณะที่รัฐบาลให้ความสำคัญและสนับสนุนงบประมาณ ทั้งนี้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาการศึกษาที่ตรงจุดและเกิดการใช้งบประมาณ คุ้มอย่างคุ้มค่า เรื่องต่อไปนะครับ นายกย้ำ Smart Farming เป็นทางรอดและอนาคตของเกษตรกรไทย ภาคเกษตรเป็นภาคสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของประเทศสร้างแรงบันดาลให้เกิดให้เกษตรกรทั่วประเทศในการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมการเกษตรมาปรับใช้เพิ่มผลผลิตลดต้นทุน Smart Farming ยังทำให้การใช้แรงงานน้อยลงลดปัญหาการขาดแคลนแรงงานการใช้วัสดุเหลือใช้การเกษตรอย่างคุ้มค่าลดปัญหามลพิษส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่ Smart Farming การใช้พื้นที่ทางการเกษตรอย่างคุ้มค่า ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นลดการใช้งบประมาณ ชดเชยเยียวยาจากภาครัฐนะครับและยังเป็นหนึ่งในแนวทางแก้ปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า เป็นทางรอดและทางรุ่ง ส่งเสริมเกษตรกรไทยให้เท่าทัน ต่อการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีและสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ นายกชื่นชมทัพนักกีฬาไทยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนาม ที่ได้รับรางวัลและเข้าร่วมแข่งขันทุกประเภทเป็นเสมือนทูตทางวัฒนธรรมทูตกีฬาที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทย